กิดอะไรขึ้นเมื่อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศเลยว่าจะมีบุตรทายาทแค่สองคนแค่นาริตะโตเกียวเท่านั้นว่าซั่นพี่น้อง แล้วที่นี่ FC ก็เสียงแตกนะคะ เดี๋ยวจะเว้าให้ฟังว่า FC นี่พากันคอมเมนต์ว่าจั่งใดแหน่เนาะ เพราะว่าบางคนก็อยากให้ลาวมีลูกใหม่พี่น้อง ลางคนก็เชียร์ให้ลาวมีเมียมีลูกใหม่หลายๆคนจ้ะพี่น้อง บางคนก็เห็นด้วยกับบอสบิ๊ก แต่ว่าส่วนใหญ่นี่จะอยากให้บอสบิ๊กมีลูกมีเมียใหม่นะคะ บางคนก็ไปคอมเมนต์นะคะว่าไม่อยากให้บอสบิ๊กยึดติดอะไรมาก ถ้าการมีลูกสองคน เอาไว้ให้อดีต เอาลูกมาทำข้ออ้างต่อรอง แล้วยิ่งไปประกาศว่าจะไม่เอาลูกอีก ยิ่งทำให้เขาแน่ใจว่าเขาไม่ต้องหาอะไร เพราะต่อไปของพ่อก็ต้องตกเป็นของลูก โดยที่แม่ไม่ต้องเหนื่อยอะไร ประมาณนี้เนาะ บางคนก็คอมเมนต์ว่าการมีครอบครัวใหม่และมีลูกใหม่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายอย่างที่คิด ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้รักลูกกับตน มีอะไรสักคน มีสักคนถ้าจะดีอย่ายึดติดกับอดีต มีแต่คนเชียร์ให้ลาวมีลูกใหม่จ้ะพี่น้อง FC ก็อยากให้ลาวมีความสุข มีเจอเรื่องราวใหม่ๆ อยากให้แบบผ่านเรื่องอดีตไปให้มันได้จั่งซี้นะ คือลูกก็เอาไว้ส่วนลูกจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าสมบัติก็มีหลายเนาะค่ะ แบ่งก็โอ้ หลายเนาะสมบัติน่ะค่ะ แบ่งก็ทั่วถึงกันคักค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็อายุแค่ 25 แค่นี้หนึ่ง พอหาไปอีกก็สิแฮ่งหลายกว่าเก่าอีกค่ะสมบัติเนาะ บางคนก็ไปคอมเมนต์นะคะว่าไม่ต้องพูดนะ น้องบิ๊กเก็บไว้ในใจคนเดียว คนคอยที่จะทำให้น้องเจ็บปวดใจมีอยู่ เขารู้ว่าน้องบิ๊กรักลูกมาก จะยิ่งทำให้น้องบิ๊กเจ็บปวดใจ ประมาณนี้ แย่งกันรักลูกเป็นผลดีของสองเต้าหรือเปล่า จริง พูดให้เขาได้ใจ สมบัติลูกก็เป็นของเขากับผัวใหม่ เพราะลูกอยู่กับเขา ประมาณนี้ ขนาดไปมาหาสู่ลูกก็ยังยากอยู่พี่น้องซุมื้อนี้นะคะ ก็มีแต่ FC เห็นใจบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ มี FC อีกคนหนึ่งคอมเมนต์ว่าหากบอสบิ๊กจะคิดแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่คิดจะมีใหม่ ถ้าบอสบิ๊กคิดก็คงมีไปนานแล้ว เป็นไปได้ยากน้อยคนที่จะคิดแบบนี้ ส่วนมากจะรีบมีครอบครัวใหม่ มันไม่แฟร์สำหรับคนใหม่ที่จะเข้ามา ถ้าเขาอยากมีลูกจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ต่างคนต่างมีลูกติดกะอีกเรื่องหนึ่ง ก็ประมาณนี้ FC อีกคนก็ไปคอมเมนต์ว่าวันจันทร์หยุดเรียนได้เหรอแอด ว่าซั่นพี่น้อง บางคนก็บอกว่าก็ดีสิ เด็กๆจะได้มีความสุข มองโลกในแง่ดีว่าซั่น หลายคนก็ ความคิดเห็นต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่า อะไรที่ยังไม่แน่นอน อย่าเพิ่งพูด มัดตัวเลย อนาคตอีกยาว เพราะว่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังอายุยังน้อย ยังเป็นหนุ่มแน่นอยู่นะพี่น้อง อย่าไปว่าเขาเลย เรื่องผัวเมียเลิกกันแล้ว เขาก็ยังเป็นห่วงลูกอยู่ดี ทำเพื่อลูก ก็ประมาณนี้นะคะ บางคนก็บอกว่าอย่าไปคิดแทนเขาเรื่องลูกหรอกนะ ดูเขาเพื่อความบันเทิงในฐานะศิลปินที่เราชื่นชอบ ก็พอแล้ว ท่านทั้งหลาย ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง โอเค จั่งใดอนาคตจะเป็นจั่งใดกะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราก็ติดตามฟังเบิ่งข่าวคราวต่อไปนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ